ยินดีต้อนรับสู่แพครัวคุณแซนนะคะ บรรยากาศโดยรอบดีเลยค่ะ อยู่ตรงกลางอ่างน้ำเลยนะคะปลาเยอะมาก ร้านใหญ่โตกว้างขวางพนักงานยินดีต้อนรับ ดีมากแล้วก็เจ้าของร้านใจดีมากนะคะ เป็นกันเองนะคะ นี่มาแล้วไปดูข้างในกันเลย เราก็อยู่ที่ครัวคุณแซนนะคะ แพระยองนะคะ บรรยากาศโดยรอบดีมาก เป็นบึงทุ่งน้ำกว้างๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ร้านเปิดใหม่ แต่บรรยากาศดีสำหรับใครที่อยากมานะคะ มาได้นะคะ นี่บรรยากาศดีมากเลย แพใหญ่มาก ดนตรีก็ร้องเพราะด้วยนะคะ ได้ทุกแนว วันนี้เราเป็นตัวแรกเลย อาจจะเพราะบรรยากาศฝนตกด้วยนะคะ แต่ว่าสถานที่นะคะ ที่จอดรถกว้างขวางเลยนะคะ นี่ ใครชอบบรรยากาศส่วนตัวนะคะ ก็มาได้นะคะ มาช่วงเย็นได้เลยนะคะ บรรยากาศจะดี มาดูดวงอาทิตย์ตกนะคะ มีภูเขา
เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ร้านอาหารครัวคุณแซนแพระยองนะครับ ร้านเปิดใหม่ อาหารอร่อย วิวดีนะครับมาชมพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็นนะครับ
ค่ะ
เชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาลองใช้บริการ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไหนวันนี้มาเล่นตลกที่ไหนคะ ไหนหันหน้ามาให้ดูหน่อย ใครทาแป้งให้ โอ้ ตาย
กับข้าวมาแล้ว อาหารหน้าตาดีมากเลยทุกคน น่าทานหมดทุกอย่างเลยนะคะ
กะให้หน่อย
นี่ที่นี่ครัวคุณแซนแพระยอง นะคะ เมนูแรกก็จะเป็นผัดเผ็ดกบ เมนูที่สองก็จะเป็นหมูมะนาว ยำตะไคร้กุ้งสดนะคะ แล้วก็กับแกล้ม ยำทะเล รวมทะเล แล้วก็จะมีปีกไก่นะคะ เป็นไงคะ อร่อยไหม
ไปปีกไก่แล้ว
ยกมือ
กระดูด
อะไรบางก็อาจารย์เคยสัก
อร่อย
ฮัลโหล
อะไรนะครับ
อร่อย
โอ้คุณหนอนนั่นเลย จะบอกว่ากบเขานี่
ในนิพพาน
เนื้อใหญ่มากเลยนะ บางร้านนี่จะมาแบบสับละเอียดเลย มาชิมกัน
มันจะยบยบหน่อยอะ ปลามาแล้ว นี่ครับ มาไม่หยุด
อย่าเลี้ยงอย่างนี้ กับข้าวอย่าเลี้ยง
มาไม่หยุดครับ
มะเขือ
ฝังอยู่ทุกค่ำคืน ในคืน
อะไรพี่กาย
ที่มีแสงจันทร์
แล้วบอกว่า
คืออะไร
อ่อนกว่า
กบเขาทอดได้กรอบมาก เคี้ยวได้ยันกระดูก
เอาความ
เอาเป็นกบทอดอะผัดเผ็ดกบทอดอะ
มาไว้ที่ท้ายฟ้า
เขาจะเอาไปทอดให้กรอบๆก่อนแล้วมันจะเข้ากับน้ำจิ้ม
เดินทางผ่านสายทางเวลา
ก็ถือว่าอร่อย
ก็ให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลื
ส่วนนี้ จะเป็นกุ้งสดยำตะไคร้เนาะ
อน รอแสงสว่าง พามือรุ่งรางมาเยือนฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนก็ให้มาเยือนเธอในนิทรา
นี่เราต้องกินกับเครื่องด้วยนะ น้ำยำน้ำยำ รสมาก สำหรับใครที่แบบชอบแบบยำออกเปรี้ยวๆเนี่ยชอบรส
ไม่อยากกินไก่แล้วหรอ
มาก
อ่ะ ให้
ส่วนนี้เป็นหมูมะนาว
เอามาอีกอัน ข้างนี้
ได้เล็กกระเดียมมึงอ่ะ
หมูมะนาวหมูมะนาวทุกคน หมูมะนาวก็เลิศ
ขอกินปลาหน่อย
กินแก้มเบียร์แก้มแอลกอฮอล์เนี่ยเลิศมากทุกคนอร่อยอร่อยแล้วส่วนนี้จะเป็นปลา
อ่ะขอกินปลา
ปลาตัวใหญ่อยู่นะ
ขอกินปลา
ปลาราดน้ำปลานะคะ
ปลามันไม่ได้ตัวใหญ่มันตัว
แม้ชีวิต
มาอีกแล้ว
เล็กแล้วเนี่ย
ได้ผ่านเลยวัน
มาไม่หยุดเลย
ความฝัน
เดี๋ยวใส่นี้เลย
วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย เรียนรู้เพื่ออยู่
ข้าวผัดมาแล้วครับ
เรียนรู้และจิตใจ
มีขอเก็บ
เป็นมิตรที่ดีต่องาน
ข้าวผัด นี่จะเป็นข้าวผัดหมูนะคะจานใหญ่ ปลาเป็นไงพี่กายพี่เส้นปลา เป็นไงเอาเลย
อร่อย
อาหารอร่อยนะ
อืม
แต่ราคาก็ไม่แรงนะ
ไม่แรงนะราคาไม่แรงนะทุกคน อาหารอร่อยอร่อยเกือบทุกอย่างเลย
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยครับเบียร์ขวดละ59 บาทถูกกว่าไปซื้อตลาดร้านค้าอีกนะ
ยำรวมมิตร
ร้อนมาก
อาหารกับราคาถือว่า
เออ
balance กันมากเลยนะ ราคาเท่านี้แต่ว่าอาหารจานใหญ่มากเลยนะ คุณภาพแน่นนะทุกคน อันนี้ยำทะเล
โอ้ยปวดแขนแล้วเนี่ย สรุปไปดิสรุปนะปวดแขนปวดแขน
สรุปเลยนะ โดยรวม อาหารอร่อย ผ่าน ถือว่าอร่อยนะทุกคน แล้วก็ถือว่า อร่อยมากนะ สดใหม่สดใหม่สะอาดได้เยอะ ราคาไม่แรงราคาไม่แพง ถ้ามาช่วงนี้นะคะก่อนถึงสิ้นเดือนก็จะมีโปรโมชั่นลดอยู่ที่ 10%นะคะ ต่อโต๊ะเลยว่าได้นะคะ ถ้าใครชอบยังไงก็แวะมาได้นะคะ ครัวคุณแซนแพระยองอยู่ที่ไหน
นาตาขวัญนั่นแหละมานาตาขวัญนั่นแหละครับชักใหญ่อะ
ปักหมุดมาได้เลย ปักหมุดมาได้เลย มาตามที่ GPS นะคะ ป้ายใหญ่เลยประมาณนี้มาได้นะคะ
ไม่ต้องหลงไปป่าสับปะรดแบบผม
ทำผิดแล้วขอโทษให้อภัยได้ ผ่านไปอีกวัน กับชีวิตคน
อย่างฉัน และหน้าที่การงาน
ที่ดูแข็งขัน ช่วยให้ใครและใครมีความสุข ช่วยให้ใครเขาคลายทุกข์
โอ้วันนี้มีบรรยากาศฝนตกด้วย
แต่ฉันเองคงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง
ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา
เอาอะไรไป น้องน้องดูสมุดพี่
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มี ค่า ในเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน
ควรดูแลที่สุด
อ่ะเดี๋ยวหายไปไหนแล้ว ให้ไปยินดีอีหยังกำลังสิตาย
มันหูบ่ บ่ได้สนได้สันมันดีไปสิมีแห้งกะสร้างทอง
บ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบ้านปานกระดง มันสุดได้เขา
นั่งดีๆ
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอ พอสิขาคนจึงมึง ตายไปจากใจ เกลียดในคักคักเบิดเราจะว่าจะไขก็ยังบ่ตาย ฮะ ฝนตก โอ้
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล